ช้อนกับลูกปลาเลยขนาดนั้น ช้อนหรือชะโดนะ โดนนะครับผม ใหญ่ โอ้โห ครับปิวมาเลยครับผมกัดเป็นกบยางแก้คันนะครับผม ให้ใบสปรินนะครับ ช้อนสวยๆเลยครับผมตัวนี้นี่นะครับ โอ้โห ก็เต็มคำนะครับ กัดเป็นกบยางแก้คันนะคันที่ใช่นะครับ จะเป็นคันยักษ์ทองครับผมเราทศกัณฐ์นะครับโอเคครับผม ตามผลงานนะครับผมกับ กบยางแก้คันนะครับผมช้อนใส่งามๆนะครับ สุดยอดจริงครับผม